ภาพยนตร์เรื่อง หมู่บ้านโคกะกะโหลกกำลังเป็นข่าวร้อนในวงการบันเทิงแต่เบื้องหลังความสำเร็จนั้นมีเรื่องราวครอบครัวที่ซ่อนอยู่ซึ่งอาจทำให้คุณรู้สึกอึดอัดและสงสารในฐานะคนที่มีลูกชายในวัยรุ่นเช่นเดียวกับแจ๊ส ชวนชื่นตลกดังที่ต้องแบกรับดราม่าจากลูกชายของตัวเองมานานหลายปีจนบางครั้งคิดว่าการจากไปอาจเป็นจุดสิ้นสุดของทุกอย่างแต่เขายอมรับว่าตัวเองไม่ใช่พ่อที่สมบูรณ์แบบและหากลูกไม่อยากให้ยุ่งก็จะไม่ยุ่งเลยแม้จะถูกมองว่าตนเป็นพ่อที่แย่ก็ตามเขาพูดด้วยความเชื่อมั่นว่าสวรรค์เห็นทุกสิ่งทุกอย่างดราม่ากับลูกชายของแจ๊ส ชวนชื่นยังคงเป็นหัวข้อที่ผู้คนพูดถึงต่อเนื่องแม้ว่าตลกหนุ่มจะออกมาเคลียร์เรื่องราวไปแล้วก็ตามในกรณีที่ลูกชายชื่อเจแปนหรือรู้จักในนามแรปเปอร์ เจ เอส เอ ดี ถูกชาวเน็ตวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเพลงที่เล่าถึงการเติบโตจากสลัมแม้ว่าจะมีพ่อส่งเสียให้อย่างเต็มที่ซึ่งนี่เองที่ทำให้เรื่องราวนี้กลายเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันอย่างกว้างขวาง แต่มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อเราเจอแจ๊สในงานกาล่าพรีเมียร์ของภาพยนตร์หมู่บ้านโคกะโหลกที่ Infinity Hall ชั้น ห้า ของพารากอนซีนีเพล็กซ์สยามพารากอนเข หาได้เปิดใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ในมุมมองส่วนตัวอีกครั้งหนึ่ง เราเองก็ไม่แน่ใจว่ากระแสนี้จะดำเนินต่อไปอย่างไร แต่ในยุคที่แสงสว่างของสื่อส่องมาที่ทุกคนมันย่อมทำให้เรื่องราวส่วนตัวของเราเผยแพร่ไปทั่วและไม่มีใครเข้าใจเราได้ดีเท่าตัวเราเองหรอกไม่ต้องเถียงกันไปมาหรือพูดคุยอะไรให้มากมายอาจจะถูกหรือผิดในสายตาของใครก็ตามแต่ผมเป็นเพียงมนุษย์คนหนึ่งไม่ใช่คนดังหรือเซเลบที่ทุกคนคิดผมแค่คนที่ทำงานหาเลี้ยงชีพแล้วเขาก็ต้องหาเลี้ยงชีพด้วยเช่นกันเขาต้องใช้ชีวิตเราก็ต้องใช้ชีวิต หลังจากที่เขาได้แบ่งปันมุมมองของตัวเองออกมาแล้วคุณยังคงรู้สึกเครียดหรือไม่ถ้าไม่ไปอ่านก็คงไม่เครียดหรอก ผมรู้ว่าทุกคนอยากรู้เรื่องของผมมากมายแล้วผมก็พูดเท่าที่พอจะพูดได้แต่ผมยังคงย้ำเสมอว่าบทชีวิตของผมเป็นเรื่องธรรมดาของคนทั่วไปไม่ต้องมาหวังความอบอุ่นหรือความสมบูรณ์แบบจากผมเพราะผมไม่ได้สมบูรณ์แบบมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ก็ยังคงไม่สมบูรณ์แบบนั่นแหละที่ผมอยากบอกและผมไม่อยากพูดอะไรมากกว่านี้ ผมยังคงเป็นตัวผมเหมือนเดิมพูดอะไรเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเราก็ไม่รู้ว่าคำพูดของเราหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าจะนำไปสู่สิ่งใดเพื่อนๆบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยแจ๊สไอ้นี่มาพูดถึงนายแบบนี้ว่าแม้ผมจะไม่ได้อ่านเรื่องราวเหล่านี้อยู่แล้วแต่พออ่านแล้วก็รู้สึกว่าถูกโจมตีไปหลายครั้งในวงการนี้ใครๆก็ต้องพึ่งพาคนอื่นอยู่แล้วอย่าบอกว่าคุณไม่รู้ทุกคนโดนว่าดอนด่ามาแล้วขอให้มองผมเป็นแค่คนคนหนึ่งแล้วกันนะครับหรือไม่ผมพูดไม่ชัดเจนพอ เพราะผมไม่อยากพูดอะไรมากเกินไปไม่ได้ต้องการป้องกันตัวด้วยคำพูดที่ดูดีเพราะผมไม่ เคยกลัวว่าตัวเองจะดูไม่ดีผมดูไม่ดีมาตั้งแต่วันแรกแล้วแต่เรื่องบางอย่างผมต้องตั้งขีดจำกัดเอาไว้บางคนอาจไม่เข้าใจบางคนอาจไม่รู้ไม่มีใครผิดหรือถูกผมรู้ในใจตัวเองแม้ใครจะมองผมผิดผมก็ไม่รู้ใครจะมองถูกก็ไม่รู้ผมขอพูดคำเดิมแต่ผมรู้ในใจตัวเองเท่านั้นอาจจะไม่ได้ดีที่สุดแต่ผมเป็นมนุษย์คนหนึ่งแหละครับ แต่ที่นี่เองที่เรื่องราวเริ่มน่าสนใจขึ้นได้มีโอกาสได้คุยกับลูกชายไหมไม่ได้คุยครับบางครั้งเขาก็ไม่อยากให้ผมยุ่งเขาเป็นวัยรุ่นก็พูดคำเดิมเขาต้องมีภรรยาและลูกแล้วเขาอาจไม่ชอบบางสิ่งในตัวผมตั้งเงื่อนไขว่าทำไมนู่นทำไมนี่ ผมอึดอัดอยู่คนเดียวเพราะผมทำเพื่อทุกคนสุดท้ายผมจะพูดวนเดิมว่าถ้าผมตายไปแล้วทุกอย่างคงจบแต่ผมไม่ได้พูดว่าอยากตายหรอกทุกครอบครัวทุกคนใครที่อยู่ในสถานการณ์เดียวกับผมคงรู้อยู่แล้ว มีรายการหรือข่าวที่เจาะลึกเรื่องราวของลูกชายว่าอยู่ที่ไหนและเป็นอย่างไรไหมอย่างตอนสัมภาษณ์แรกถ้าผมไปพูดออกมามันคงสปอยเรื่องราวส่วนตัวของลูกไปหมดมันเป็นเรื่องจริงทั้งนั้นแต่คนเราไม่ต้องยุ่งกันมากหรอก เพราะมันเรื่องจริงไงแต่ผมไม่พูดนะตอนนั้นผมไม่มีเงินผมทำงานร้านกาแฟเงินมาจากไหนก็มีพี่สาวของผมที่เลี้ยงผมเขาอยู่ที่สลัมและเลี้ยงผมมาตั้งแต่เด็กๆเขาเป็นลูกของพ่อผมเองแต่คนละแม่เขาเลี้ยงผมมามันคือครอบครัวผมอุ้มเขามาอยู่ด้วยตอนเขาอายุสิบเอ็ดปีเขาก็ออกไปเพราะตอนนั้นผมลำบากผมไม่มีอะไรผมไอ ไม่ใช่คนที่ชอบสปอยเรื่องของใครผมเชื่อว่าบางเรื่องไม่ต้องพูดสวรรค์เห็นทุกอย่างแม้จะมีคนถามว่าทำไมไม่พูดสวรรค์เห็นหมดนั่นแหละความจริงคือความจริงบางอย่างไม่ต้องพูดลองเงียบๆบ้างก็ได้แต่ผมไม่ได้พูดถึงเขาโดยตรงสุดท้ายก็ตามนั้นมันเรื่องจริง และนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามที่ผ่านมามีโอกาสได้สนับสนุนลูกชายในฐานะพ่อโดยที่คนอื่นไม่รู้ไหม ผมไม่พูดดีกว่าผมทำหน้าที่พ่อได้ดีสำหรับทุกคนแล้วก็ยังพูดคำเดิมผมอาจไม่ได้ดีในสายตาของเขาหรือเพื่อนเขาจะว่าผมเป็นพ่อที่แย่ก็แล้วแต่ตอนนี้เขาดีของเขามันก็ดีแล้วไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบผมอาจเป็นคนที่เดินผ่านไปแล้วคุณอาจไม่เห็นลูกทุกคนของผมแต่ผมจำได้ดีว่าคนไหนลูกผมแค่นั้นแล้วใครที่ต้องปล่อยให้ใช้ชีวิตก็ใช้ใครที่ยังอยู่ก็ต้องใช้ผมไม่ค่อยมีอะไรสมบูรณ์แบบในชีวิตผมมีเมียใหม่ผมมีลูกติดผมไม่สมบูรณะ แบบแล้วก็ไม่ต้องยกผมขึ้นแท่นแล้วบอกว่าสมบูรณ์แบบแล้วต้องอธิบายนู่นนี่ผมคือแจ๊สคนหนึ่งที่หาเงินหาเลี้ยงชีพเท่านั้นแต่ชีวิตก็คงเต็มไปด้วยอุปสรรคเช่นนี้แหละครับ ทุกวันนี้ยังเป็นเสาหลักให้กับทุกคนไหม ก็ทุกคนแหละครับแต่สำหรับผมกับเจแปนก็ในเมื่อเขาไม่อยากให้ผมยุ่งผมก็ไม่ยุ่งเขาโตแล้วเขามีลูกมีครอบครัวตามนั้นแต่ถามว่ายังโกรธกันอยู่ไหมมันก็ตามนั้นมันไม่มีหรอกครับอย่าพูดถึงโลกสวยหรอกลูกยังไงก็ลูกถ้าผมพูดออกไปก็อาจผิดอีกแต่สำหรับตัวผมมันไม่มีหรอกลูกยังไงก็ลูกจะหาว่าทิ้งมันก็ไม่ได้ทิ้งซะทีเดียว แต่ที่นี่คือจุดที่อาจทำให้ใครหลายคนถกเถียงถ้าวันหนึ่งลูกต้องการความช่วยเหลือและสนับสนุนจากคุณ ผมว่าเขาเติบโตพอที่จะดูแลตัวเองได้เพราะตอนผมมีเขาผมก็ดูแลตัวเองดูแลแม่ดูแลพ่อด้วยผมขอพูดคำเดิมนะผมพูดอาจผิดในสายตาใครแต่ผมพูดจากใจผมไม่ได้ประดิษฐ์คำพูดพูดจากใจตัวเองใครจะด่าก็ด่าไปผมไม่เป็นไรมันไม่มีผลกระทบใดกับผม อยากให้เรื่องราวนี้จบลงอย่างไรไม่ต้องมีอะไรจบเลยพี่เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วพี่แบกความรู้สึกของทุกคนมานานแล้วก็ยังพูดคำเดิม ก็มีแค่เงินให้เดือดร้อนมาทะเลาะกันก็ไปอยากมาขอโทษก็มาก็ไปก็เหมือนเดิมไม่มีคำหวานอะไรพูดให้แค่ผู้ชายคนหนึ่งไม่ใช่แค่คนอื่นมาไม่ดีกับผมแล้วผมไม่ดีตอบแม้กระทั่งครอบครัวของผมก็เช่นกันแต่บางทีก็มีความอลุ่มอล่วยมากกว่านี้ ในที่สุดเรื่องราวของแจ๊ส ชวนชื่นทำให้เราคิดถึงคำถามสำคัญบทบาทของพ่อในครอบครัวสมัยใหม่ควรเป็นอย่างไรการสนับสนุนลูกอย่างเงียบๆดีกว่าการแทรกแซงหรือไม่และถ้าแจ๊สไม่สมบูรณ์แบบแต่เขาพยายามทำหน้าที่พ่อให้ดีที่สุดแล้วจะว่ากันว่าถูกหรือผิดคุณคิดเห็นอย่างไร มาแชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะเราอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับมุมมองของเขาหรือมีมุมมองที่แตกต่างออกไป